วันนี้เรามาอยู่กับ map jujutsu shenanigans นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวตัวอาโซโจนะครับ เริ่มจาก skill แรกนะครับ skill แรกจะเป็นการยิงไปครับ ยิงเลือดออกไป ถ้าเรากด skill นี้ ถ้าใครเล่นในคอมมันจะเป็น skill R แต่ถ้าใครเล่นในแท็บเล็ตกับมือถือมันจะเป็น อ่า skill ที่มันจะเป็นดาวนะครับ ให้เราเสกเลือดออกมาหลังจากนั้นมันจะมีท่าให้กดค้างครับ มันสามารถเอาไว้เล็งได้กับ ทำให้มันแรงขึ้นด้วย ต่อไป skill สองครับ ถ้าใช้แบบไม่มีเลือดมันก็เหมือนเลยนะครับ แต่แค่ว่ามันจะเบากว่า แต่ถ้าใช้แบบมีเลือดมันจะแรงกว่า แล้วก็มีแบบพิเศษนะครับ ให้ กระโดดและกด skill สอง แล้วมันจะมีเลือดค้างอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ให้เรากด อย่างนี้เลย อีกรอบนะครับ อ่าเนี่ยอีกรอบแล้วเป็นอย่างนี้ครับ ซึ่งอันนี้มันสามารถทำ damage กับตัวเองได้ด้วยนะ เราเสกหมดเลยครับ ต่อไป skill สามครับ มันจะต้องกดถ้าถ้าเป็นก่อนอัปเดตสามารถมันจะ ไม่สามารถกดใช้ได้แต่พออัปเดตคริสต์มาสมันทำแบบนี้ได้ครับ skill ถ้าแบบไม่มีเลือดเดี๋ยวผมจะโชว์ดู ถ้าแบบไม่มีเลือดมันจะเป็นการเคาน์เตอร์ครับ ถ้าแบบมีเลือดมันก็จะ แต่ถ้าคุณจะใช้แบบที่แบบที่มันปาเลือดออกไป คุณจะต้องกด skill R ก่อน แต่ผมขออธิบาย passive มันก่อน คือไอตัวหลอดเลือดเนี่ย มันจะต้องไอตัวมันจะต้องใช้ ulti ในการเสกหลอดเลือด แต่มันได้เยอะอยู่นะดังนั้นถ้าคุณกด skill R อีกรอบระเบิด อ่ากด skill สามทั้งที่เลือดมีหมุนรอบตัวแล้วก็กด skill R หรือรูปดาวก็ได้ ถ้าเป็นแบบถ้าเป็นแบบธรรมดาก็จะเคาน์เตอร์แบบนี้ อันนี้เคาน์เตอร์ถ้าเคาน์เตอร์ปุ๊บจะมีเลือดหมุนรอบตัวเลย ต่อไปครับ skill สี่ ดูเรื่องครับ อ่า เรามาดูท่า ulti กันนะครับเอาแบบ ขอรีบเลยครับ ก็ ulti ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ไม่รู้ทำไมมันไม่มีเสียงครับ อ่าก็ยังไม่มี skill ulti นะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวตัวต่อไปเลย ผมจะเรียงจากล่างสุดค่อยๆขึ้นไปนะครับ มาฮิโตะครับ ซึ่ง skill แรกจะเป็นแบบนี้ครับ อ่ากดเผื่อไว้ มา skill แรกมันจะเป็นการใช้ค้อนทุบๆๆอย่างนี้ครับ มันสามารถกระโดดและทุบได้ครับ อ่าอย่างนี้ skill นี้บล็อกไม่ได้นะครับ ถ้าท่านผู้ชมไม่เชื่อเดี๋ยวผมเสกให้ดูอ่ะเพื่อนผมเข้ามาอีก แบบนะ มาต่อไป skill ต่อไป skill skill สอง มันจะเป็นการทุบตัวเองครับที่ไม่มีทุบเองนั่นเลย ต่อไปครับ skill สาม แบบแรกครับเออมันบล็อกได้นะ แต่ถ้าใช้แบบโคคุเซนมันบล็อกไม่ได้ บล็อกไม่ได้นะถ้าใช้โคคุเซน skill แรก เป็นแบบนี้ครับแต่ถ้าใช้โคคุเซนก็จะแบบนี้นะ เราสามเราสามารถเปลี่ยนแขนได้แขนโดยกด skill R หรือรูปดาวครับ เว้ยเพื่อนผมก็เอาอีกโอ้ เดี๋ยวผมขอจัดการเพื่อนก่อน เดี๋ยวขอตัดภาพไปก่อนนะครับ ตอนนี้ผมเคลียร์กับเพื่อนผมเสร็จละ ต่อมาคือ skill นี่ครับ ไม่ได้ไม่เอา no stun ต่อไป skill ต่อไปครับ มันจะเป็นการเสกหนอนที่คุณสามารถควบคุมหนอนให้มันวิ่งได้ อย่างนี้ ต่อไป skill นี้ skill สี่สามารถใช้ใช้คู่กับ skill สามได้ มันจะเป็นการเคลื่อนที่กับมันด้วยต่อไป skill ulti ครับ skill หนึ่งครับ คุณต้องแปะให้ครบสองรอบครับเออเดี๋ยว อันนี้ครับครบสองรอบก็ หัวระเบิด ต่อไปครับ skill skill สองครับ แบบแรกคืออย่างนี้ครับแต่ถ้าคุณเปลี่ยนเป็นแขนก็ ถ้าคุณเปลี่ยนเป็นอันนี้ครับมันก็จะจับอย่างนี้เลย ต่อไปครับ skill สามครับ มันจะไม่มี trick เลยครับแค่นี้แหละ อย่างนั้นก็จับทุ่ม ต่อไปครับกลางสี่ เอาแล้วเอาแล้วเพื่อนผมวิ่งไปแล้ว อ่ะ แบบแบบแบบทำดีก่อน เดี๋ยวจะขอเคลียร์เพื่อนอีกโอ้เอาแล้วกลัวอีกแล้ว มาทุกคนมารีวิวกันต่อเลย ต่อมา skill กลางโดเมน ถ้าหลอดหมดแปลว่าเกมระเบิดนะ อ่า พอเข้าใจยังทุกคน ก็เดี๋ยวมารีวิวอีกท่าหนึ่งนะครับ อันนี้ผม รีวิวแค่โซโจกันจบแค่นี้แหละ เดี๋ยวขอหาดัมมี่กันนะ โอเค ถ้าคุณกดไปที่หลอดเลือดมันจะเป็นการเพิ่มเลือดของถ้าคุณเห็นเกตนะ ถ้าคุณไม่ได้เปิด ulti ค้างไว้มันจะเป็นการลด ulti ด้วยนะครับ คือจะแปลงร่างแค่นี้แหละ skill dash จะเป็นอย่างนี้ครับ อุ้ย dash ไม่โดนนะ งั้น เอฟ วัน ครับ skill dash ก็ อ่ะ skill หนึ่งครับ ถ้า ถ้าเป็น finisher จะเป็นอย่างนี้ครับ เอาลืมเปิดโอคุดาวตัวเองละ ต่อไปครับ skill สอง มาดูอีกรอบหนึ่งครับ ก็เป็นอย่างนี้ครับ อ่า เดี๋ยวขอออกบ้านก่อน skill สามครับ มันจะเป็นการ อันนี้ค่อนข้างที่จะไกลเลยนะครับ สามารถใช้ combo กับ skill สองได้ ก็คืออย่างนี้ครับ ให้ทุกคนใช้ skill สาม มันเกิดขึ้นและจับจ้อง แล้วก็ใช้ skill สองแล้วก็จ้องไปที่ skill สามอ่ะ ต่อไป skill สี่มันจะเป็นท่าเคาน์เตอร์ แต่บอกเลยว่า มันเป็นอะไรที่โหดมาก เพราะว่า ทีเดียวตายเลย แค่โดน finisher ครั้งเดียว โอเคครับ ต่อไป skill สี่ ขอ spawn dummy ก่อน เออ อ่านี่ครับ นี่ครับ มันจะเป็นการอ้อมหลังแล้วก็ต่อยที ตายครับ อื้อหือ ยังโหดไม่ไม่สามารถกด skill R ลูกดาวได้เลย อ่า คลิปนี้ถ้าท่านผู้ชมชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ อ่า บ๊ายบาย